วันนี้เจ้านายมาเล่นกับโควิดที่ทุ่งนานะคะ
โอ้ยคายคายคาย
กระโดด กระโดดเลย
วีด
กระโดด กระโดด โอ้ย กระโดดแรงๆเอ้ย กระโดดสูงๆ
เออเอ้ยเรียกโควิดด้วยเรียกโควิดด้วย
กุญแจกุญแจ
เอ้ ยแกล้งแกล้งโควิดเลยแกล้งโควิดเลย
กุญแจ
ต่อแล้วมามา
มันมีหมัดวอหมาแม่ เฮ้ย โควิด เฮ้ย เฮ้ย กระโดด
สูงสูง อึ๊บ
กระโดด กระโดดเป็นกบเลยลูก ไปไปกลับบ้านดีกว่าไป
ไปมันลมเร็วๆ
ไปกลับบ้าน
เนี่ย
หืดหาดอยู่นะ ตอนนอนน่ะ
อืม
เจ้านายไปกลับบ้านไปไป ไปเถอะ น่ะ พอแล้วพอแล้ว